20 นาฬิกาตรง ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบสงัดท่ามกลางความสลัวรางของแสงดาวเจ้าพนักงานตำรวจประมาณ200คนตั้งล้อมอยู่รอบบริเวณซ่องเชิ้ตดำคอยฟังคำสั่งผู้บังคับการทางเครื่องกระจายเสียง รถไฟฉายของกองปราบเริ่มฉายไฟอีกครั้งไฟฉายสี่ดวงฉายกลาดไปมาคุณโจรทั้งสองยืนเด่นอยู่หน้ามุกชั้นบนเมื่อไฟฉายดวงหนึ่งจับร่างของสองเสือเรวัตกับรพินก็ยกมือขวาขึ้นโบกเป็นการท้าทายผู้บังคับการออกคำสั่งทันทีเสียงของท่านดังกังวานไปทั่วบริเวณทุ่งมหาเมฆ ตำรวจบุกเริ่มยิง ประกายไฟวูบวาบจากปากกระบอกปืนกลมือจำนวนนับร้อยพร้อมเสียงระเบิดกระสุนปืนดังสนั่นหวั่นไหวแนวหน้าตำรวจซึ่งล้อมอยู่ทั้งสี่ด้านเคลื่อนที่เข้าบุกทันทีและแนวหนุนก็รีบเคลื่อนที่เข้ามาแทน เชิ้ตดำก็ยิงโต้ตอบอย่างทรหดผู้บังคับการยืนสังเกตการอยู่ข้างรถกระจายเสียงเสือใบและเสือดำสั่งให้สมุนโจรใช้ลูกระเบิดมือขว้างลงมาจากชั้นบนของตัวตึกสกัดกั้นการบุกของเจ้าพนักงานไว้ยังผลให้ตำรวจต้องหยุดยั้งหมอบราบลงกับพื้นทุกช่องหน้าต่างทุกช่องประตูปืนกลมือของเชิ้ตดำทำงานหนักตลอดเวลา สองเสือแยกย้ายกันบัญชาการรบบางขณะก็ขึ้นไปชั้นบนและบางทีก็วิ่งลงมาชั้นล่างในเวลาเดียวกันนี้เองนายตำรวจหนุ่มสองคนซึ่งมีเครื่องพ่นไฟอยู่ข้างหลังพยายามคลานคืบมาตามพื้นดินเสี่ยงภัยจากกระสุนปืนตรงเข้ามายังตัวตึกและใกล้เข้ามาทุกที ในที่สุด อัศวินแห่งกองปราบทั้งสองก็สามารถเข้ามาในระยะทำงานของเครื่องพ่นไฟได้แล้วความพินาศของเชิ้ตดำก็เกิดขึ้นเมื่อเครื่องพ่นไฟทั้งสองเครื่องพวยพุ่งกระแสอันร้อนแรงเป็นทางยาวขึ้นไปบนชั้นบนของตัวตึกมีความร้อนถึง 2,000 ดีกรีเซนติเกรด เสือฉิมและสมุนเชิ้ตดำ 3-4 คนถูกไฟลวกตายคาที่ห้องสายมือชั้นบนของตัวตึกเกิดไฟไหม้ลุกลามขึ้นอย่างรวดเร็วอำนาจของเครื่องพ่นไฟทำให้เชิ้ตดำแตกตื่นเสียขวัญหลังคาตึกและส่วนประกอบชั้นบนของตัวตึกเกิดไฟไหม้ เสือใบยืนอยู่ที่หน้าต่างตึกชั้นล่างเขายกทอมสันคู่มือขึ้นประทับแล้วรัวกระหน่ำเล็งศูนย์หมายไปยังร่างนายตำรวจหนุ่มทั้งสองที่กำลังใช้เครื่องพ่นไฟเผาร่างเขาการยิงอย่างแม่นยำทำให้อัศวินกองปราบที่กำลังปฏิบัติหน้าที่สำคัญล้มกลิ้งสิ้นใจตายอยู่กับเครื่องพ่นไฟของเขานั่นเอง ความโกลาหลโอลหม่านเกิดขึ้นแก่เชิ้ตดำแล้วกองหนุนของเชิ้ตดำที่อยู่ในค่ายใต้ดินได้รับคำสั่งให้ดับเพลิงโดยน้ำยาดับเพลิงและสูบดับเพลิงประจำค่ายเชิ้ตดำ เจ้าพนักงานตำรวจถือโอกาสยิงกระหน่ำมันเป็นการรบที่ดุเดือดที่สุดสมุนเชิ้ตดำที่อยู่ในรางปืนกลห่างจากตัวตึกเล็กน้อยประจันบานกับกองปราบพิเศษอย่างกล้าหาญและในเวลาเดียวกันเชิ้ตดำที่อยู่บนตึกก็ช่วยกันยิงขับไล่ตำรวจให้ล่าถอยกลับไปอำนาจของเครื่องพ่นไฟทำให้ไฟลุกลามลงมายังชั้นล่างของตัวตึกเสือดำสั่งให้ถอนกำลังทั้งหมดที่อยู่ข้างบนลงมาข้างล่างหลังจากเสือเพิ่มรายงานให้เขาทราบว่าไม่สามารถดับเพลิงได้และน้ำยาดับเพลิงก็สู้กำลังไฟไม่ได้ แสงเพลิงลุกโชติช่วงสว่างจ้าราวกับกลางวันลางแพ้บังเกิดขึ้นแก่กองโจรเชิ้ตดำการระดมยิงของตำรวจเป็นไปอย่างหนักหน่วงที่สุดสมุนเชิ้ตดำหลายคนถูกยิงล้มกลิ้งชั้นบนส่วนหนึ่งของตัวตึกพังทลายเพราะอำนาจไฟการใช้ปืนกลมือต่อสู้กับเจ้าพนักงานไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรนักเสือใบสั่งให้สมุนเขาใช้ลูกระเบิดมือต้านกำลังของตำรวจเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นเชิ้ตดำทุกคนไม่ผิดอะไรกับอยู่ในอุ้งหัตถ์มัจจุราชสองขุนโจรว้าวุ่นเมื่อแลเห็นบริวารเขาถูกยิงผงะหงายช่องหน้าต่างหลายช่องว่างเปล่าเพราะจำนวนพลรบเชิ้ตดำเหลืออยู่เพียง20กว่าคนเท่านั้นเสือดำวิ่งเข้าหาเสือใบที่ยืนหยัดอยู่ข้างหน้าต่างยิงต่อสู้เจ้าพนักงานอย่างทรหด พี่ใบ ละพินร้องลั่นดึงบ่าเสือใบให้หันมาทางเขาเราไม่สามารถรักษาค่ายเราไว้ได้แล้วหนีเถอะครับเสี่ยงชีวิตตีฝ่าวงล้อมออกไปใช้ม่านควันของเราให้เป็นประโยชน์ใครโชคดีก็รอดหนีไปได้ขืนตั้งรับอยู่บนตึกนี้เราทุกคนคงถูกไฟคลอกตาย ใบหน้าจอมโจรเคร่งเครียดเขามองดูสมุนเขาและมองดูบันไดขึ้นชั้นบนที่ถูกเพลิงไหม้ลุกลามลงมายังข้างล่างภายในตึกร้อนระอุไรวัฒน์เห็นชอบตามแนวความคิดของรพินเขาพยักหน้าช้าๆและพูดขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น ตกลงรพินเป็นการเสี่ยงภัยครั้งสุดท้ายของเราคุณอยู่ที่นี่ควบคุมสมุนเรายิงต้านทานตำรวจไว้ก่อนผมจะลงไปค่ายใต้ดินเพื่อจุดชนวนระเบิดค่ายใต้ดินของเรามันต้องพังพินาศโดยน้ำมือผมตำรวจจะได้เห็นแต่ซากมันเท่านั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องทำลายมันเสียครับดีแล้วพี่ลงไปเถอะครับอย่าเป็นห่วงผมเลยผมจะใช้ลูกระเบิดมือสองลังนี้ขว้างตำรวจให้หมด เสือใบวิ่งไปยังค่ายใต้ดินอย่างรวดเร็วห้องหนึ่งในค่ายใต้ดินมีดินระเบิดขนาดแรงอยู่หลายถังพร้อมสายชนวนเสือใบและเสือดำตระเตรียมไว้นานแล้วสองเสือตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าหากค่ายเชิ้ตดำถูกตำรวจโจมตีเมื่อใดเขาจะระเบิดค่ายใต้ดินเสียอำนาจของดินระเบิดจะทำให้ค่ายใต้ดินอันมั่นคงแข็งแรงพินาศย่อยยับเหลือแต่ซากในชั่วพริบตาเดียว เชิ้ตดำถอย สิ้นเสียงคำสั่งลั่นของเสือใบเสือดำก็ปล่อยม่านควันเคมีทันทีกลุ่มควันพวยพุ่งกระจายไปทั่วตึกควันที่อัดไว้กระจายไปทั่วบริเวณเจ้าพนักงานตำรวจตกใจเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแก๊สพิษที่เชิ้ตดำใช้ต่อสู้เป็นครั้งสุดท้ายตามที่ได้ประกาศไว้จึงรีบล่าถอยออกจากตัวตึกใหญ่ทันที ใน 2-3 นาทีนั้นเองบริเวณซ่องเชิ้ตดำและในรัศมีประมาณ100 เมตรก็ถูกควันสีขาวปกคลุมไปทั่วเหมือนหมอกอันหนาทึบในฤดูหนาวไม่สามารถมองเห็นตัวกันได้หากอยู่ห่างกันเพียง6 เมตร เสือใบอุ้มศพมาเรียนางโจรสาวเดินตามเสือดำลงไปทางหลังตึกบรรดาสมุนโจรที่เหลือตายติดตามเขาไปด้วยเสียงปืนสงบเงียบลงชั่วขณะเจ้าพนักงานตำรวจไม่สามารถยิงได้ต่อไปเพราะเกรงจะถูกพวกเดียวกันเข้าผู้บังคับการทราบแล้วว่าควันที่ปกคลุมทั่วบริเวณนี้คือหมอกควันที่ใช้ในกองทัพและขณะนี้กองโจรเชิ้ตดำคงถือโอกาสล่าถอย หลวงปราบออกคำสั่งทางเครื่องกระจายเสียงให้ตำรวจบุกขึ้นทางตึกใหญ่ทันทีและใช้พลตำรวจที่มีปืนเล็กยาวสวมดาบนำหน้าถึงแม้แสงเพลิงกำลังลุกโชติช่วงแต่ควันเคมีและควันไฟปกคลุมมืดครึ้มไปทั่วเจ้าพนักงานตำรวจทนความร้อนของไฟไม่ได้ก็ต้องล่าถอยกลับออกมาเสียงนกหวีดตำรวจเป่าเสียงนายร้อยตำรวจร้องตะโกนออกคำสั่งเสียงวิ่งของพวกตำรวจสับสนอลหม่านไปทั่วเจ้าพนักงานตำรวจจำนวนหนึ่งปะทะกับพวกเชิ้ตดำในระยะใกล้ชิดจึงเกิดตะลุมบอนกันขึ้นอย่างทรหดแต่เชิ้ตดำก็สู้พลางถอยพลางสองขุนโจรนำสมุนเขาตีฝ่าแนวตำรวจออกทางด้านหลังซ่องเชิ้ตดำบุกเข้าไปในเขตสวนผลไม้ทะลุออกทุ่งนาแห่งหนึ่ง สองเสือกับบริวารที่ติดตามมาซึ่งเหลืออยู่เพียง5คนหยุดพักอยู่ในป่าละเมาะทุกคนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไปตามกันศพของนางโจรสาวมาเรียถูกวางราบอยู่กับพื้นดินความรู้สึกของเสือใบและเสือดำเหมือนคนไม่มีสติสัมปชัญญะเขาสูญเสียทุกอย่างไปแล้วแม้กระทั่งทอมสันคู่มือก็ไม่สามารถนำติดตัวมาได้คงมีแต่เครื่องแบบเชิ้ตดำคนละชุดปืนพกคนละ2กระบอกกับกระสุนปืนเล็กน้อย เงียบกริบ ทุกคนทอดสายตามองไปข้างหน้าท้องฟ้าแดงฉานด้วยแสงเพลิงไฟกำลังไหม้เผาผลาญซ่องเชิ้ตดำและแล้วเสียงระเบิดก็ดังขึ้นกระทั่งพื้นดินสั่นสะเทือนไปทั่วค่ายเชิ้ตดำถูกระเบิดสิ้นแล้วตึกใหญ่ที่กำลังถูกไฟไหม้พังทลายราบไม่มีชิ้นดีเจ้าพนักงานตำรวจหลายสิบคนต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสจากแรงระเบิดนี้และไม่มีใครรู้เลยว่าสองขุนโจรกับสมุนร่วมใจอีก5คนหลบหนีมาได้ไม่มีการสูญเสียครั้งใดจะใหญ่ยิ่งไปกว่าครั้งนี้ค่ายเชิ้ตดำพินาศสิ้นค่ายใต้ดินอันมหึมาที่ใช้เวลาสร้างร่วมปีและลงทุนด้วยเงินหลายล้านบาทก็ถูกระเบิดพังพินาศไปสิ้นแล้วด้วยน้ำมือเสือใบเองในระหว่างที่กองโจรเชิ้ตดำรบประชิดติดพันอยู่กับตำรวจเรวัตจำเป็นต้องทำลายมันเสียเมื่อเขาถอนตัวออกจากการรบ เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่สำคัญยิ่งประชาชนโจทย์ขานกันทั่วทุกมุมเมืองเชิ้ตดำถูกตำรวจทลายราบแล้วขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองกับบริวารสู้กับตำรวจจนวินาทีสุดท้ายหนังสือพิมพ์เสนอข่าวเป็นทำนองเดียวกันว่าเครื่องพ่นไฟของตำรวจได้เผาซ่องเชิ้ตดำทำให้เกิดเพลิงไหม้กระทั่งวัตถุระเบิดเชิ้ตดำได้รับความร้อนเกินควรจึงเกิดระเบิดขึ้นเสือใบเสือดำตลอดจนบริวารของเขาร่างกายแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีเจ้าหน้าที่กองบรรเทาทุกข์ของสภากาชาดร่วมมือกับเจ้าพนักงานตำรวจหรือขนซากตึกและค่ายใต้ดินซึ่งพังทลายพบศพเชิ้ตดำหลายสิบคนถูกกองอิฐทับถมอยู่เบื้องล่างค่ายแห่งนี้เป็นค่ายใต้ดินที่ใหญ่โตทันสมัยมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเครื่องถ่ายอากาศและเครื่องทำความเย็น แต่บรรดาข้าวของมีค่าทุกชิ้นชำรุดเสียหายใช้การอะไรไม่ได้อีกแล้วกลิ่นซากศพสมุนเชิ้ตดำทำให้ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงแถบนั้นเดือดร้อนอยู่หลายวันกว่าเจ้าหน้าที่จะขุดและเก็บศพไปหมดไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้เลยว่าศพไหนเป็นศพเสือใบหรือเสือดำเพราะทุกศพขึ้นอืดหน้าตาแหลกเหลวจำไม่ได้บางศพมีแต่แขนหรือขาเท่านั้นเจ้าพนักงานตำรวจและประชาชนทั่วไปต่างเชื่อมั่นว่าดาวโจรทั้งสองได้สิ้นแสงไปแล้ว ในคืนวันนั้นเองเสือใบเสือดำและสมุนร่วมใจอีก5คนที่รอดชีวิตไปได้ต่างพากันหลบหนีไปยังวัดแห่งหนึ่งพร้อมศพของมาเรียนางโจรสาว จอมโจรนำศพมาเรียเข้าไปไว้ในโกดังเก็บศพของวัดและบรรจุศพหล่อนลงในหีบศพเก่าๆหีบหนึ่งเขากับเสือดำไม่สามารถจัดการศพมาเรียได้การที่เรวัตนำศพหล่อนออกมาจากสำนักเชิ้ตดำก็เพราะความรักนั่นเองในที่สุดเขาก็ต้องทิ้งศพหล่อนไว้ในโกดังเก็บศพของวัดเพื่อให้ทางวัดจัดการฌาปนกิจในฐานะศพไม่มีญาติหรือถ้าเขามีโอกาสเขาอาจย้อนกลับมาติดต่อเจ้าพนักงานสุสานเพื่อฌาปนกิจศพมาเรียต่อไปแต่นั่นก็เป็นเพียงความหวังเท่านั้นเอง ขุนโจรสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วเสือใบมีเงินติดตัวอยู่เพียง 1,000 บาทเสือดำมีเงินเพียง200 บาทเศษข้าวของเงินทองอาวุธยุทธภัณฑ์พินาศไปหมดเสือใบเสือดำและสมุนโจรทั้ง5อาศัยอยู่ที่โรงแรมเงียบๆแห่งหนึ่งที่ถนนรองเมืองทุกคนแต่งกายแบบสุภาพชนและสมมุติตัวเองเป็นนักธุรกิจซึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดโรงแรมดังกล่าวนี้เป็นบ้านที่ปลูกขึ้นเป็นหลังๆจึงไม่มีใครสนใจสองขุนโจรและบริวารของเขา จากการรื้อค้นซากตึกและค่ายใต้ดินเจ้าพนักงานตำรวจพบตู้นิรภัยใบใหญ่ที่บุบบูบี้ไปบ้างตำรวจทำลายตู้เซฟใบนี้ต่อหน้าคณะกรรมการสอบสวนคดีพร้อมผู้แทนหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ภายในตู้เซฟตำรวจพบเงินสดเกือบ 200,000 ทองรูปพรรณเครื่องเพชรมากมายบัญชีเอกสารต่างๆสมุดบันทึกประจำตัวของเสือใบและเสือดำรหัสลับต่างๆตลอดจนบัญชีรายชื่อสมาชิกเชิ้ตดำทั่วพระราชอาณาจักรนี่เองก่อให้เกิดผลร้ายแก่พวกเชิ้ตดำบรรดาในตำรวจชั้นอัศวินได้รับคำสั่งให้เดินทางไปตามจังหวัดต่างๆโดยทางรถยนต์รถไฟและเครื่องบินโดยสารบรรดาสมาชิกเชิ้ตดำถูกจับกุมได้โดยละม่อม ที่จังหวัดลพบุรีมีจำนวนเชิ้ตดำถึง50คนเจ้าพนักงานค้นพบเครื่องรับส่งวิทยุหลายเครื่องอาวุธกระสุนปืนอีกมากมายเชิ้ตดำเหล่านี้ถูกจับโดยไม่รู้ตัวมีรายเดียวเท่านั้นที่ต่อสู้เจ้าพนักงานแต่แล้วก็ถูกยิงตาย การปราบปรามเชิ้ตดำในครั้งนี้เปรียบเสมือนการตัดต้นไม้ใหญ่ที่เจ้าพนักงานได้ขุดรากออกหมดเพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้งอกขึ้นมาได้อีกสมาชิกเชิ้ตดำบางคนหลบหนีการจับกุมไปได้อย่างหวุดหวิดแต่แล้วก็ต้องเตลิดเปิดเปิงไปไม่สามารถอยู่ในภูมิลำเนาของตนได้การที่หน่วยเชิ้ตดำหน่วยต่างๆถูกจับกุมหมดสิ้นเป็นเหตุให้สองขุนโจรหมดเขี้ยวเล็บในคราวนี้ เสือใบกับเสือดำพักอยู่ที่โรงแรมถนนรองเมืองได้ 3-4 วันสองเสือก็จำต้องแยกทางกับสมุนเขาที่เหลือเพียง5คน ไอ้น้องชายจอมโจรพูดกับบริวารเขาด้วยใบหน้าหม่นหมองก่อนที่จะจากกัน พี่ทั้งสองคนขณะนี้เหลือแต่ตัวเท่านั้นพี่กับระพินซาบซึ้งใจอย่างยิ่งที่พวกแกมีความจงรักภักดีและต้องการติดตามไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่แต่พี่ไม่สามารถให้ความสุขและคุ้มครองแกทั้ง5คนได้เหมือนแต่ก่อนเราจำเป็นต้องแยกย้ายไปตามยถากรรมไอ้น้องแก้วแกทั้ง5คนตำรวจไม่รู้จักแกอาจท่องเที่ยวอยู่ในกรุงเทพหางานอาชีพทำได้ต่อไป ส่วนพี่กับระพินแม้จะเป็นเสือร้ายแต่เมื่อไม่มีเขี้ยวเล็บขืนอยู่ในกรุงเทพก็ต้องอดตายหรือมิฉะนั้นคงต้องตกเป็นเหยื่อกระสุนของตำรวจเพราะตำรวจรู้จักพี่ดีรูปถ่ายพี่กับระพินมีอยู่ทุกโรงพักพี่กับระพินจะหลบหนีอาชญาไปทั่วทุกหนแห่งในฐานะนักเผชิญโชคไม่ต้องห่วงพี่ไอ้น้องชายพี่ลาก่อนขอให้แกทั้งห้าจงมีความสุขแคล้วคลาดจากภยันอันตรายเถิด สมุนเชิ้ตดำทั้งห้าคนน้ำตาคลอทุกคนอยากติดตามไปรับใช้เขาแต่เสือใบกับเสือดำไม่อนุญาต พี่ใบเสือเพิ่มพูดเสียงเครือ ผมกับเพื่อนทั้งสี่คนรักและอาลัยพี่เป็นห่วงพี่ทั้งสองอย่างที่สุดเชียวครับแต่เมื่อพี่ไม่อนุญาตให้ติดตามไปเราก็จำเป็นต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตอยู่ในกรุงเทพนี้เราขอให้คำมั่นสัญญาว่าตราบใดที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่เราจะซื่อสัตย์กตัญญูต่อพี่ใบและพี่ดำเสมอ เจ้าพ่อกาญจนบุรีพูดเสริมขึ้น ไอ้น้องชายพี่ปลื้มใจมากที่ได้ยินคำพูดแกเช่นนี้มันถึงคราวแล้วที่เราต้องจากกันทำอย่างไรได้ทางชีวิตก็ต้องเป็นไปตามพรหมลิขิตตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องดิ้นรนต่อสู้กับมันไปแต่พี่กับพี่ใบจะแยกกันไม่ได้เป็นอันขาดเราต้องกอดคอกันตายขอให้โชคดีจงเป็นของพวกแกเถิด แล้วสองเสือก็อำลาบริวารเขาต่างฝ่ายต่างอาลัยซึ่งกันและกัน